พฤทธินันท์นะคะ ปัจจุบัน อยู่ ตอนนี้บ้านเกิดอยู่จังหวัดชัยนาทนะคะ ปัจจุบันอยู่สมุทรปราการค่ะ ตอนนี้มาอยู่ชัยนาท ผู้แนะนำโค้ชธีรวัฒน์โค้ชวิเชียรใต้สายงานโค้ชก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณสวัสดีมากทุกๆท่านที่อยู่ในห้องนี้นะคะศิวนันท์ค่ะ ก่อนอื่น ก็จะมาเปิดใจให้ กับทุกๆท่านที่อยู่ในห้องนี้รับฟังนะคะ ว่า มาทำธุรกิจนี้เพื่ออะไร อันดับหนึ่งเลย ไม่มีใครสปอนเซอร์อะไรเลยนะคะโค้ชธีรวัฒน์ที่คู่บารมี คือ โค้ชวิเชียรมาชวน โค้ชธีรวัฒน์ไปทำธุรกิจ ไอ ที เอส เนี่ย ทั้งๆเราไม่เคยรู้อะไรเลย ไอ ที เอส แปลว่าอะไร โค้ชธีรวัฒน์พูดทุกวันเลยในรถ พูดทุกวันเลยพูดกับพี่ๆน้องๆว่า ไอ ที เอส โค้ช คำว่าโค้ชโค้ชตะเนี่ยได้ยินเป็นคนแรกเลยโค้ชสุเจนเนี่ยเป็นคนแรกเลย เราเนี่ย คืออยู่ในโลกแคบๆเลยคำไม่รู้เลยว่าโค้ชคืออะไร เขาไปบริษัทเนี้ยไปเพื่ออะไรเราไม่รู้เลย เราได้ยินได้ฟังพูดว่า ใช้โทรศัพท์ในราคาประหยัด ทำแล้วมีรายได้ แบ่งทำแล้วมีรายได้มรดกตกถึงลูกถึงหลานได้ เรานี่อือได้ยินคำนี้นะ มันฝังใจเลย งานอะไรเนาะ ทำ ซื้อซิมในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท โทรฟรีทุกเครือข่ายเน็ตไม่อั้น แล้วสามารถเป็นมรดกตกถึงลูกถึงหลานได้ ฟังแล้วมันเก็ตมากเลย งานที่เราทำทุกวันเนี่ย มันเหนื่อยมากค้าขายต้นไม้นี่มันเหนื่อยมากเลย แต่มันส่งต่อให้ลูกหลานไม่ได้เป็นมรดกไม่ได้เพราะลูกหลานไม่เอาเลย ลูกหลานไม่มามองเลยว่าพ่อแม่ทำอะไรนี่ไม่มองเลยชวนไปก็ไม่ไปเพราะมันเหนื่อยมันร้อนมันตากแดด แต่เราในใจเราอะจะหาธุรกิจอะไรทำงานอะไรเพื่อจะมา แบ่ง เป็นการผ่อนแรงของเราได้แล้วเราบาดเจ็บป่วยเนี่ยเราไม่สามารถไปทำงานได้เนี่ยแล้วจะมีรายได้เข้ากระเป๋าโดยที่ว่ามันสบายสบายอ่ะ มันไม่มีเลยมีอยู่วันหนึ่งนะโค้ชธีรวัฒน์ชวนที่ไปบริษัทกันเถอะ เราก็ไปขายของแล้วก็เอ๊ะ ตัดใจไปก็ไป ไปในตั้งใจไปนะใจเนี่ยไปแล้วไม่ปฏิเสธเขาเลย ไปเหมือนคนตาบอดเลยนะ เป็นคนใหม่เหมือนคนตาบอดเลยได้ยินมาโค้ชคำว่าโค้ชตานี่แปลว่าอะไรเรายังนึกไม่ออกเลย ไซส์ทำไมทำทำธุรกิจนี้จะเป็นทำไมต้องเรียกว่าไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล รากหญ้าอย่างเราไม่รู้จัก แล้วโลกแคบๆอย่างเราไม่รู้จักเอ๊ะทำไมว่าธุรกิจนี้ทำไมมันแปลกๆธุรกิจอื่นทำไมเขาไม่พูดคำนี้กันเลยสงสัยนะแล้วไม่ถามนะไม่เคยถาม โค้ชธีรวัตรเลยว่ามันแปลว่าอะไรไม่พูด ฟังอย่างเดียว เขาชวนไปก็นั่งอย่างเดียวฟังอย่างเดียวช่วงนั้นโควิดด้วยเครียดด้วยรายได้น้อยรายจ่ายเยอะเครียดมาก นั่งรถไป ก็ไปเข้า คฤหาสน์วันนั้นคอสเคน ผู้บรรยายแผน ในห้องประชุมชั้นล่างคนไม่กี่คนหรอกเราไปอ่ะ ไปนั่งฟังท่านประธานพูด ท่านประธานพูดสามสี่ชั่วโมงท่านประธานพูดไปมองหน้าไป พูดบรรยายแผนอ๋อคำว่าไซส์ X ไซส์ L เข้าใจ พอโค้ด โค้ดทุกโค้ดอ๋อ เขามีรูปอยู่ข้างบน มีโค้ชมีโค้ชชูเจินมีโค้ชจัมโบ้อ๋อเขาเรียกโค้ช ฟังท่านประธานพูด เข้าใจแผนธุรกิจเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง แต่รู้ว่าทำแล้วมีรายได้ ใช้ถูกประหยัดมีรายได้ชวนคนมีรายได้ ก็ตอบโจทย์เรา เราก็ฟังแบบ ถูกใจถูกใจมากเลย ฟังแบบ ไม่ไม่เอ่ยปากพูดกับใครเลยฟัง มันน่าจะเป็นความจริงได้นะคิดในใจเลยนี่เลยนะ ที่พระอาจารย์พูดว่าให้หางานทำโดยที่ไม่ต้องเหนื่อย เพราะว่างานที่เราทำทุกวันนี้มันเหนื่อยมาก เราก็คิดในใจสงสัยจะเป็นงานนี้เลยนะ ให้บอกคนลากหญ้าท่านประธานบอกให้มาช่วยเหลือคนลากหญ้า มันก็เป็นคำตอบที่ เราชอบเพราะเราเป็นงาน งานบอกบุญอ่ะ ท่านประธานบอกให้บอกบุญเหมือนเหมือนมาบอกคนลากหญ้าอย่างเราเลยคนจนๆลากหญ้าอย่างเราเลยให้มาทำธุรกิจเนี้ยแค่ลงลงทุนหนึ่งพันบาทเนี่ย มันเป็นอะไรที่ถูกใจเรามากเพราะเราเป็นคนเป็นคนทำบุญสายบุญเราก็ต้องมาบอกต่อเนี่ย งานเนี้ยเป็นการบอกบุญบอกต่อเราก็มาบอก พี่น้อง มาบอกพี่น้องให้ทำ พี่น้องก็พูดยากเหมือนโค้ชวิเชียรนี่แหละมาชวนน้อง มาชวนกี่ครั้งกี่ครั้งน้องก็ไม่ไปจนกลับไปร้องไห้ว่าน้องไม่ทำน้องไม่ทำ เหมือนกันทุกคน เขาไม่เข้าใจเขาก็ไม่ทำถ้าคนเรามาชวนแล้วไม่ทำไม่ต้องเสียใจ เสีย ชวน ไปคฤหาสน์อ่ะ ต้องไปให้เห็น ว่าทุกอย่างเป็นเป็นจริง ท่านประธานพูดเนี่ยใครเขาจะมาหลอก ท่านประธานพูดเนี่ย มันเป็นคำชวนที่โดนใจเราจริงๆเขาสามารถช่วยเราจริงๆเพื่อคนรากหญ้าอย่างเราเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะเพื่อจะมีรายจ่ายรายได้ที่มหาศาลแบบเนี้ย มันตอบโจทย์เรามากทุกวันนี้นะมาอยู่ชัยนาทนะมาชวน ญาติพี่น้อง เพื่อนยังไม่เคยชวนเลย ต้องเอาญาติพี่น้องก่อนเพราะ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจครอบครัวพี่น้อง ตอนนี้นะ ชวนพี่น้องชวนญาติ ญาติพ่อญาติแม่ญาติพี่ญาติน้องญาติสามีญาติเมีย ตอนนี้ยังชวนไม่ครบเลย บอกได้เลยนะ ใครว่าเราทำไม่ได้ ทำไม่ได้ ไม่ต้องกลัว ญาติพี่น้องเราเยอะ ปฏิเสธก็ไม่ต้องกลัว เราอะ ชวนไปเหอะชวนไปทุกวันทุกวันตอนนี้นะครอบครัวศิวนันท์นะชวนมาแล้วนะห้าคนนะ ไม่ได้ไม่ได้ขยับอะไรเลย พี่น้องห้าคนเหมือนคนเป็นใบ้นะ พูดไม่เป็น พูดไม่กล้าพูด เหมือนคนเป็นใบ้เลย ทุกวันนี้นะแต่ถามว่าเราท้อไหมเราไม่ท้อ มีอยู่คนหนึ่งเพื่อนน้อง เพื่อนน้องน้องคนเนี้ย อาการเหมือน สมัครมาเหมือนไม่ได้เป็นใบ้นะแต่พูดเยอะพูดไม่รู้เล่นเฟซไม่เป็นเล่นอะไรไม่เป็น แต่ชวนคนเป็นว่ามาใช้โทรศัพท์ ในราคาประหยัดร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ไอ้ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทไปบอกเพื่อนไปบอกเพื่อนรุ่นน้องรู้ไหมตอนนี้เพื่อนรุ่นน้องอะ ไปชวนคนไม่ไปชวนพี่น้องเขา ตอนนี้นะ แตกแถว ได้สวยงามมากเลย สิ ไปเพื่อนน้องเนี่ยไปบอกต่อบอกต่อนะ ตั้งแต่เดือนเมษามาเนี่ย วันนี้ตั้งแต่เดือนนี้ต้นเดือนสิ้นเดือนมาเนี่ยถึงวันนี้ วันที่หกและที่เจ็ด ปิดธุรกิจมาเก้าไซ ทีแรกสิว่ามันคงเป็นไม่ได้แล้วมั้งไม่รู้จะไปชวนใครแล้วชวนมานี่พี่น้องนี่เป็นใบ้หมดเลย ไม่กล้าพูด ไม่กล้าไปชวนคนเขาไม่มีตังมาทำกันเราปฏิเสธทุกอย่าง มันไม่จริงหรอกค่ะ สักวันหนึ่งอะ ไปชวนเขาเหอะญาติพี่น้องเขาอะ ทุกวันนี้นะ ทุกคนอยากมีรายได้ แต่เรายังเข้าไปหาไม่ถึงเขาพี่บอกไปเถอะบอกไปทุกคนทุกคนทุกคนพี่ชวนคนนี้ไม่ได้ไปชวนคนโน้นครอบครัวละห้าคนอ่ะเขามีห้าคนอ่ะพี่ไปชวนคนแรกเขาบอกไม่เอา พี่หยุดไปก่อนพี่ไปชวนน้องอีกคนหนึ่งพี่เข้าให้ถูกช่องอย่างเดียวถ้าถูกช่องใดคนใดคนหนึ่งนะเปิดใจธุรกิจนี้นะเนี่ยทุกวันเนี้ยเจออยู่คนหนึ่งเปิดใจธุรกิจโอ้โห ไม่น่าเชื่อ ยุคนี้นะโควิด เราเนี่ยยังไม่มีเงินติดตัวถึงหมื่นหกเลย คนคนเนี้ย มีเงินอยู่ในบ้านสามสี่หมื่น เราไปถูกคนเป๊ะเลย วันแรกไปเจอ มาจากไหนเนี่ยอย่าเพิ่งเข้ามานะโควิด ถ้าฉันติดโควิดฉันตายแน่ๆเลยเธออย่าเพิ่งเข้ามา พี่ฟังหนูก่อนนะหนูมาอยู่นี่เป็นเดือนแล้ว รับรองไม่มีโควิดพี่ฟังก่อนนะ เชื่อไหมเท่านั้นเลย นี่โทรตามใจเช้าแล้วจะไปสปอนเซอร์คนอีกแล้ว เขาเปิด เอ็กซ์ แอล ลูกเปิด
โอ้ได้หมูแช่
มารัวๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ บริษัทเนี้ยที่ทำให้ชีวิตเราเจริญเติบโต ขอบคุณท่านประธานสรวัตรไพศาลสรวัตรนะ ที่แบ่งปันคนรากหญ้าเพื่อจะมีรายได้มาจุนเจือครอบครัวเราขอบคุณจริงๆเลยขอบคุณมากค่ะ ขอคืนไมค์กับโค้ชตานะขอบคุณมากขอบคุณโค้ชสุเจนมากที่แต่งโปรไฟล์ให้ศิวนันท์โปรไฟล์ศิวนันท์นี้ จะไม่ลืมเลยโค้ชสุเจนแต่งให้ โค้ชธีรวัตรบอกว่า ทำไมทำเหมือนกุมารทองเลย คำว่ากุมารทองนี้หนูบอกว่ากุมารทององค์นี้นะ จะเป็น ผู้ นั่งกวัก รหัสได้ทุกวัน ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากขอบคุณค่ะ
ก็